สบายใจ ต่อ การบริหารราชการแผ่นดิน โดยสมาชิกวุฒิสภา มีสิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญตั้งกระทู้ถาม นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรี ที่เกี่ยวข้อง ในภารกิจที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน วันนี้ปรากฏว่า กระทู้ทั่วไป ซึ่งต้องยื่นเป็นเอกสารไว้ก่อน 3 กระทู้ รัฐบาลมาตอบเพียง1กระทู้ อีก2กระทู้ เลื่อนออกไป ในต้นปี 2568 นะครับซึ่งท่านเสรณีอนินบนเป็นหนึ่งในสวที่ถูกเลื่อนกระทู้ไปทั้งที่ความจริง รัฐบาลน่าจะแสดงความรับผิดชอบ ให้รัฐบาลให้รัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งมาตอบ ก็จะทำให้การทำงาน ของสภาและรัฐบาลเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ปรากฏว่าก็ถูกเลื่อนไปโดย ไม่มีเหตุผลสมควร ส่วนกระทู้สดหรือกระทู้ถามด้วยวาจา3กระทู้ ไม่ได้ถามเลยแม้แต่กระทู้เดียว รัฐบาลอ้างว่า มอบหมายให้รัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มาตอบ แต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเลื่อนออกไป และอีกท่านหนึ่งก็ไม่ได้ตอบ นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้วาระกระทู้สดจึงไม่มีกระทู้ใด ได้ตรวจสอบรัฐบาลเลยแม้แต่กระทู้เดียว ก็ผมเองก็เป็นคนยื่นกระทู้สดด้วยกระทู้หนึ่งซึ่งเมื่อ ไม่ได้มี การตอบกระทู้ ผมเองก็ถือโอกาสนี้แถลงต่อสื่อมวลชน เพราะเรื่องที่ผมยื่นนั้น เป็นเรื่องที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน และดูเหมือนว่าจะมีเรื่องใหม่มากลบ ทำให้เรื่องที่กระทบนี้ หายไปจาก ความสนใจของประชาชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อาจจะทำให้ ถูกเป่าคดีไปต่อไปหรือไม่ก็ได้ เรื่องนี้ก็คือเรื่องกรณีของคุณหมอบุญวนาสินซึ่ง มีผู้เสียหายถูกหลอกลงทุน มากกว่า 20,000 ล้านเข้าไปแล้ว แต่ปรากฏว่าผมเคยยื่น ญัตติเรื่องนี้เข้ากรรมาธิการการเทคโนโลยี สารสนเทศการสื่อสารและโทรคมนาคม ปรากฏว่า ทางรัฐบาลซึ่งมีทั้ง6หน่วยงานเกี่ยวข้อง ส่งมวยแทนที่ไม่สามารถรับผิดชอบ ต่อ สภาได้มาตอบแบบขอไปทีนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญ ที่ผมอยากจะได้คำตอบก็คือเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปี 2566 แต่สำนักงานคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.นะครับ ไม่บังคับใช้กฎหมายตามพรบกำกับตลาดหลักทรัพย์พ.ศ.
2535 มาตรา 267 ซึ่งผมสำเนาให้ท่านสื่อมวลชนแล้วนะครับ เป็นหนังสือที่ผมยื่นต่อนายกรัฐมนตรี กำหนดให้กลต.มีอำนาจในการยึดหรืออายัดทรัพย์บุคคลที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน และห้ามมิให้บุคคลนั้นออกนอกราชอาณาจักร แต่ปรากฏว่ามีการแจ้งความตั้งแต่ปี 2566 อย่างไรจึงทำให้นายแพทย์บุญวนาสินหนีออกประเทศไปในเดือนกันยายนปี 2567 และยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปหมดแล้ว จนไม่สามารถที่จะนำมาชดใช้บรรเทาทุกข์แก่ผู้เสียหายได้ ดังนั้นรัฐบาลจะแก้ปัญหานี้อย่างไร นะครับ ไม่ใช่แก้ปัญหาโดยการให้โฆษกรัฐบาลออกมาบอกว่า มีมูลค่าความเสียหายมากมาย แต่เตือนประชาชนแล้วว่าอย่าโลภอย่าโอน อย่าหลงเชื่อ อย่างนี้ไม่น่าจะเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล จนวันนี้นายกรัฐมนตรี รู้หรือยังว่า เรื่องนี้ประชาชนรอคอยการแก้ปัญหาอยู่ หรือจะปล่อยให้ผู้เสียหายสิ้นหวังและผลกระทบต่อเรื่องนี้ก็กระทบต่อเศรษฐกิจต่อไปโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบ ผมเรียนถึงท่านนายกรัฐมนตรีเป็นเอกสารด่วนนะครับ ถ้าท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ไม่ดำเนินการใดๆก็ตาม ผมก็จะ ตามเรื่องนี้ไม่ปล่อยนะครับ โดยจะทำเรื่องถึงนายกรัฐมนตรีเอกนะครับ ซึ่งท่าน ออกมาเคลื่อนไหวเรื่อง รัฐมนตรีที่ไม่เข้าประชุมในคณะรัฐมนตรีปัจจุบัน อย่างกล้าหาญเพราะว่าท่าน อาจจะกำกับนายกรัฐมนตรี อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องราวที่แต่ละคนก็ต่าง วิตกกังวลกลัวจะถูกปรับจากครม.ดังนั้นผมจะได้ขอพึ่งอำนาจของนายกรัฐมนตรีเอก ซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณ ของพรรคเพื่อไทยนี่นะครับ มากำกับเรื่องนี้ให้หน่อย เพราะท่านก็ดูชำนาญเรื่องหุ้นเรื่องตลาดหลักทรัพย์ ไม่แพ้ใครในประเทศไทย จะแจ้งให้ท่านนายกรัฐมนตรีเอกมาช่วยทีครับ เพราะวันนี้เนี่ยตำรวจประสานงานตำรวจสากลแล้ว ก็ยังไม่สามารถนำตัวนายแพทย์บุญวนาสินกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยได้ อย่างนี้ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วครับ มูลค่าเกินกว่า 20,000 ล้านเข้าไปแล้ว ผู้เสียหายก็บานเข้าไป 500-600 คนเข้าไปแล้ว และแต่ละคนก็ต่างมีความหวังว่า รัฐบาลจะแก้ปัญหาให้ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ยังสิ้นหวังอยู่นะครับอันนี้คือผมได้ยื่นกระทู้แล้วก็อยากให้ เมื่อไม่ได้เป็นกระทู้ก็ยื่นเป็นหนังสือด่วนถึงนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งผมสำเนาฝากสื่อมวลชนช่วยติดตามอีกทางหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ถ้าปล่อยให้เรื่องนี้เป็นคลื่นกระทบฝั่ง มันก็จะมีเรื่องหลอกลวงเกิดขึ้น อยู่แล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนประเทศไทยไม่รู้จะมีหลักอะไรให้ยึดถือและแก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้นะครับอันนี้ในส่วนของผมนะครับ ส่วนเพื่อนสมาชิกหลายท่าน วันนี้อยากจะมาแถลงข่าวเหมือนกันแต่ว่าก็ติดอภิปรายเรื่องกฎหมายที่ท่านให้เข้าคิวอภิปรายไว้จึงขอให้ได้แถลงข่าวในนามรวมๆว่าขอให้ทางรัฐบาลรับผิดชอบ เรื่องการตอบกระทู้ของสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับ นั้นครม.เนี่ยตั้ง 35-36 คนเนี่ย จะมอบหมายให้ใครสักคนมาตอบ วุฒิสภาเป็นไปไม่ได้หรือนะครับ ถ้าเป็นไปไม่ได้แล้วมีรัฐบาลว่าจะบริหารและการแผ่นดินโดยรับผิดชอบต่อระบบรัฐสภาก็เท่ากับเป็นการโกหกไปวันวันหนึ่งแล้วประชาชนจะอยู่อย่างไรขนาดวุฒิสภายังถูกละเลยเพิกเฉยไปอย่างนี้นะครับสำหรับอีกท่านหนึ่งที่ถูกเลื่อนกระทู้ไป ผมขอเรียนเชิญท่านสว.เสรณีอนินบนซึ่งมีประเด็นต่างๆที่จะนำแถลงต่อสื่อมวลชนด้วยตัวท่านเองครับขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพอย่างยิ่งนะครับ สำหรับตัวผมเองนั้นนะครับก็ได้รับผลกระทบนะในการเลื่อนกระทู้ของรัฐบาลเนี่ยมาโดยตลอด นะครับกระทู้ที่ผมได้ถามเนี่ยก็เป็นกระทู้ ไปถึงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในเรื่องของผมเนี่ยได้จี้ให้กระทรวงเกษตร นะครับได้ให้ความสำคัญกับการทำประมงนอกน่านน้ำ นะครับเนื่องจากว่า จากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญในการสนับสนุนส่งเสริมก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาส นะครับในเรื่องของการทำประมงนอกน่านน้ำ หลายๆท่านนะที่เป็นพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็คงจะรู้จักเรือสำรวจประมงจุฬาภรณ์ของกรมประมง แล้วก็เรือสำรวจประมงของมหิดลของกรมประมงซึ่งทั้งสองลำเนี่ยนะครับมีระหว่างขับน้ำเนี่ยประมาณ 1,200 ถึง 1,400 กว่าตันกรอสซึ่งถือว่าเป็นเรือสำรวจที่มีภารกิจนะครับในการออกสำรวจแหล่งทรัพยากรสัตว์น้ำในน่านน้ำไทยน่านน้ำสากล ไม่ว่าจะเป็นฝั่งมหาสมุทร แปซิฟิกแล้วก็มหาสมุทรอินเดียนะครับ จากที่ผ่านมานะเรือทั้งสองลำเนี่ยนะครับได้ใช้งานมาจนมาตั้งแต่ปี 2529 เนี่ยนะมาเป็นเวลาถึง 38 ปี พี่น้องสื่อมวลชนทราบไหมครับว่า 8 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลไทย ไม่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการซ่อมและบำรุงรักษาเรือทั้งสองลำ จนทำให้ในปี 2565 แล้วก็ 66 ที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เรือทั้งสองลำเนี่ยถูกกรมเจ้าท่าเนี่ยเพิกถอนใบอนุญาตในการเดินเรือ เนื่องจากว่าเรือเนี่ยไม่อยู่ในสภาพที่จะมีความปลอดภัยในการเดินสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เห็นว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยยังไม่ให้ความสำคัญ ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกไปสำรวจทรัพยากรสัตว์น้ำทางทะเล แล้วก็ฝึก กัปตันเรือหรือว่านักเดินเรือที่จะไปจับสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นปลาทูน่าสินค้าต่างๆเนี่ยที่เป็นผลผลิตต่างๆทางด้านประมงเนี่ย มาป้อนสู่โรงงานอุตสาหกรรม ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ย เสียโอกาส เพราะว่าเราต้องไปนำเข้าวัตถุดิบสัตว์น้ำ จากต่างประเทศ ซึ่งปีหนึ่งประมาณคิดเป็นงบเป็น น้ำหนักเนี่ยประมาณ 400,000 ล้านกว่าตัน คิดเป็นมูลค่าเงินเนี่ยไม่น้อยกว่า 200,000 กว่าล้านบาท แต่เมื่อเราเอาวัตถุดิบเหล่านั้นมาแปรรูปเราได้กำไรไม่กี่หมื่นล้านบาทเองเพราะเราส่งออกสินค้าแปรรูปสัตว์น้ำเนี่ยได้ประมาณ 250,000 กว่าล้าน สิ่งเหล่านี้ ก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาส นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลควรมาให้ความสำคัญที่ผมจะเรียกร้องต่อรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตร นะครับก็ให้มาดูว่าเรือทั้งสองลำปัจจุบันเนี่ยเป็นที่น่าเสียดายถ้าหากว่าผมไม่มาเรียกร้องในอนาคตอีก3 ปี 4 ปีข้างหน้าเนี่ยเรือทั้งสองลำก็อาจจะถูกขายเป็นเศษเหล็ก ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเสียโอกาสไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด นะครับสำหรับเรื่องกระทู้ที่เพื่อนสมาชิกได้ฝากมาก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่รัฐบาลก็ไม่ได้เหลียวแลแล้วก็ไม่ได้ส่งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาตอบ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภัยพิบัติจากธรรมชาติก็คืออุทกภัย ที่เกิดขึ้นในภาคใต้บ้านผมทุกวันนี้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรระนองนครศรีธรรมราช นะครับสุราษฎร์ธานี นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไปเกิดที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาส วันนี้นะครับรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีมาตรการ ที่จะเข้ามาแก้ไขอย่างเป็นระบบ นะครับถ้าท่านจำความได้ดีนะครับผมกับท่านนายแพทย์เปรมศักดิ์เนี่ยเคยยื่นญัตติ ที่จะตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นระบบในสมัยที่เราเป็นสมาชิกวุฒิสภา5 ปี เราควรที่จะมาศึกษาแล้วก็มีข้อเสนอที่ดีต่อรัฐบาลว่าทำอย่างไร ประเทศไทยถึงจะจัดการปัญหาภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือน้ำแล้งเนี่ยให้เป็นระบบเสียที นะครับวันนี้เราจะเห็นว่าภัยธรรมชาติเนี่ยมันเกิดอย่างซ้ำซากเกิดทั่วถึงทุกภูมิภาค และแต่ละครั้งก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยเนี่ยอย่างมหาศาล ปีหนึ่งไม่น้อยกว่าหลายแสนล้านบาทแต่ละภัยที่เกิดขึ้น หลังจากที่เกิดภัยธรรมชาติรัฐบาลก็ต้องเสียเงินในการเยียวยาช่วยเหลือดูแลซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชน นะครับชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น ต้องเสียงบประมาณจำนวนมหาศาลในการไปซ่อมถนนหนทางสะพานต่างๆ สาธารณูปโภคต่างๆที่ได้เสียหายไป นี่ยังไม่นับถึงความเสียหายทางด้านจิตใจที่พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สามารถไปทำอะไรได้เลยในช่วงที่เกิด ภัยธรรมชาติเหล่านี้นั่นก็คือกระทู้ที่พวกเราพยายามที่จะถาม ส่วนอีกกระทู้หนึ่งนะครับที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ก็ได้ฝากผมมานะครับก็คือในเรื่องของจุดตัด ทางผ่านทางรถไฟที่ตำบลหนองโพ นะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่ง เป็นการสร้างสะพานข้าม นะครับแบบตัวยูนะครับ ซึ่งมันไม่เข้ากับบริบทของรถบรรทุกอ้อย ซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราจะเห็นว่ารถบรรทุกอ้อยที่ต้องบรรทุกอ้อยเข้าสู่โรงงาน ของสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 11 นั้น มีไม่น้อยกว่า1,000 เที่ยวต่อ1วัน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันเนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องแบกภาระในการที่ต้องไปวิ่งอ้อม ทางเดิมเนี่ยที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ปิดทาง อีกประมาณ 20 กว่ากิโลทำให้ตลอดฤดูหีบอ้อยที่จะมีถึงตั้งแต่วันที่ 15 คือเมื่อวานมาเนี่ยนะครับอีก 120 วันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องแบกภาระอีกไม่น้อยกว่า 1,200 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับความเดือดร้อน นะที่ผ่านมานะครับผมเนี่ยนะและก็เพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้ เรียกร้องมายังการรถไฟแห่งประเทศไทยวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบเราจึงต้องตั้งกระทู้ ขึ้นมาเหมือนกันและสุดท้ายพี่น้องประชาชนที่ปลูกมันสำปะหลังก็ได้ร้องเรียนมาว่าปีนี้เป็นปีที่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยได้รับความบอบช้ำมากที่สุดในรอบ10 ปีที่ปลูกมันสำปะหลังมาก็คือราคามันสำปะหลังเนี่ยตกต่ำเหลือกิโลละบาท50ถึงบาท60 สตางค์ต่อ1กิโล สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องแก้ไขทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นระบบรัฐสภาในฐานะที่เราเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเราก็ต้องมาสอบถามรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า ทำอย่างไรถึงจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีอย่างเป็นระบบและสามารถบรรเทาเยียวยา ทุกข์และก็ปัญหาของพี่น้องประชาชนได้นะครับสำหรับผมก็คงมีเรื่องแถลงเพียงสั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับที่เหลือผมจะพยายาม ถามต่อไปนะไม่ว่าจะในเวทีไหนก็แล้วแต่ ที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในทุกมิติขอบคุณมากครับ ถ้าหากว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีประเด็นที่จะสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ครับ
ครับผมคิดว่า รัฐบาลก็อวดสรรพคุณไป แต่ความเป็นจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่นะครับก็คือเรายังเห็นว่ารัฐบาลละเลยหน้าที่ ที่สำคัญก็คือความรับผิดชอบต่อสถาบันนิติบัญญัติ ผมจะเรียกร้องกลับว่าแทนที่ท่านนายกจะแถลงข่าว 90 วันนะครับอยากให้ท่านนายกมาตอบกระทู้ของวุฒิสมาชิกสักครั้งหนึ่งครับอันนี้คือเรื่องที่สำคัญกว่า คือท่านแถลงต้อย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 ที่นั่นที่นี่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีใครซักถามและไม่มี ข้อมูลจากฝ่ายนิติบัญญัติที่แหลมคมเพียงพอท่านก็พูดฝ่ายเดียวนะครับ ผมไม่อยากให้ท่านนายก ติดนิสัยพูดฝ่ายเดียวนะครับ ท่านจะดู iPad หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือท่านต้องสามารถมีวุฒิภาวะในการ ตอบโต้คำถาม หรือการชี้แจงโดยมีกระบวนการสองฝ่ายก็คือวุฒิสมาชิกถามในสภาท่านก็มาตอบในสภา ผมเรียนว่าวุฒิสมาชิกน่ารักครับไม่ได้น่ากลัว อย่างที่ท่านหลีกเลี่ยงหรือมีแต่ โยนให้รัฐมนตรีท่านนั้นท่านนี้มาตอบให้โดยทั้งที่รัฐมนตรีท่านนั้นอาจจะ ก็ไม่ทราบข้อมูลชัดเจนเท่ากับนายกรัฐมนตรีก็ไม่กล้ามาตอบเลื่อนไปอีก ครั้งแล้วครั้งเล่าภาพลักษณ์ของท่านท่านจะไปแถลงฝ่ายเดียวจะอีกรอบหนึ่งเมื่อครบ180 วันหรืออย่างไรก็แล้วแต่สู้ท่านมาตอบในวุฒิสภาไม่ได้ครับจึงเรียกร้องให้ท่านได้มาตอบด้วยตัวเองสมาชิกสนใจจะซักถามท่านเยอะ แล้วท่านไม่ต้องกลัวว่าสมาชิกจะไปทำอะไรนอกข้อบังคับนะครับไม่มีอะไรที่น่ากลัวครับมีแต่สิ่งที่ดีที่เราจะต้องสร้างสรรค์ประเทศชาติร่วมกันขอเรียกร้องให้ท่านได้มาตอบกระทู้สักครั้งหนึ่งครับดีกว่าท่านพูดฝ่ายเดียวว่าครบ90 วันแล้วผลงานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้น มันอวดโอ้สรรพคุณอย่างเดียวนะครับ ครับเราก็คงต้องหารือกันว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีมาตอบ เราอาจจะมีการ เสนอให้เข้าชื่อเพื่อจะขออภิปรายรัฐบาลนะครับโดยที่สวอาจจะขออภิปรายได้โดยไม่มีการลงมติเพื่อเป็นการทำให้รัฐบาลได้ผ่านกระบวนการตามรัฐธรรมนูญครับ ครับ ยังไม่มีการหารือกันเพียงแต่มีความรู้สึกร่วมกันในสวว่า กระทู้ท่านก็ไม่มาตอบ อะไรท่านก็ไม่ยอมรับผิดชอบสักอย่างนะครับเราก็ให้เวลาท่านอาจจะบอกว่าเพิ่งเข้ามารับทำงาน90 วันก็ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ตามนโยบายที่แถลงทั้งหมดแต่เรื่องที่สำคัญที่เราต้องการตรวจสอบก็อย่างเช่นกรณีการแจกดิจิตอลวอลเล็ต ในรอบที่2เนี่ยท่านจะมีหลักเกณฑ์ในการแจกยังไงที่ว่าคนอายุ60 ปีขึ้นไปนะครับหรือว่านโยบายอื่นๆซึ่ง มันน่ากลัวมากความรับผิดชอบของรัฐบาลยังเฉยๆอยู่คือเรื่อง call center นะครับประชาชนเสียหายเนี่ยตามที่โฆษกรัฐบาลแถลงว่า 70,000 ล้านจริงๆไม่ใช่ครับผมว่าน่าจะเป็น 700,000 ล้านมากกว่า รัฐบาลก็ไม่กำหนดเป็นวาระแห่งชาติเสียทีนะครับผมว่ากับเดินเอื้อระเหยลอยชาย นะครับแล้วก็ ทำตัวเหมือนกับไม่รู้ร้อนกับปัญหาเหล่านี้นะครับจนคนเข้าใจนะครับว่ารัฐบาลมีเอี่ยวกับ call center หรือเปล่า จึงไม่ดำเนินการให้จริงจังและเป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้มากกว่านี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีหลายปัญหาครับ ทั้งด้านการเกษตรที่ท่านเสรณีพูดก็ตาม ด้านอุตสาหกรรม หรือด้านพาณิชย์ หรือหลาย ๆ ด้าน ผมคิดว่าท่านสวมีข้อมูลกันมากครับในตามกรรมาธิการต่างๆนะครับ ก็คงต้องได้ดูรัฐบาลไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะเราไม่ใช่ฝ่ายค้านที่จะจ้องโค่นล้มรัฐบาล หรือที่จะทำอะไรที่รัฐบาลจะมากล่าวหาวุฒิสมาชิกได้นะครับ คือผมเห็นเขากล่าวหาฝ่ายค้านก็ไม่ให้มอง ไม่อยากให้มอง วุฒิสมาชิกว่าจะมาจ้องล้มอะไรท่าน เพราะมันล้มไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในตามรัฐธรรมนูญเราเพียงแต่ติเพื่อก่อเสนอแนะเพื่อจะแก้ไขปัญหาในทางสร้างสรรค์ครับผม ขอบคุณนะครับ